หลังจากที่ซีรีส์จบไปปุ๊บการทำงานหรือว่าเหตุการณ์ประทับใจคือมันเปลี่ยนไปไหมอย่างเมื่อก่อนเนี่ยส่วนใหญ่คุณก็ทำงานก็ ทำงานเดี่ยวๆใช่ไหมเป็นเป็นโอมนะเป็นโอมภวัตเป็นนนนกรภัทร์แต่วันเนี้ยเอ้ย เวลาทำงานเนี่ยมันเหมือนเป็นแบบ คุณมี
กัน
คุณเป็นคุณมีคู่หูอ่ะเออนะฮะใช่ไหมคนพอจะพูดปุ๊บก็จะเป็นโอมนนนทันทีอย่างเงี้ยครับผมเป็นไงบ้างกับการร่วมงานหรือไปงานต่างๆมีเหตุการณ์ประทับใจอะไรที่อยากเล่าให้ฟังบ้างไหม
เอาตั้งแต่แรกสุดเลยละกันสมมติว่าวันหนึ่งได้มาทำงานด้วยกันสมมติอย่างวันนี้แรกสุดสิ่งที่เราจะทำคือ
ครับ
มันไม่ได้มาพร้อมกันอยู่แล้วแหละส่วนใหญ่จะมีคนหนึ่งมาก่อนถ้าในความรู้สึกผมนะถ้าผมเดินเข้าไปแล้วผมเห็นนนท์ก่อนเลยผมจะดีใจที่แบบเฮ้ยทำไมวันนี้มึงมาเร็ววะจนถึงวันเนี้ยทุกวันเนี้ยก็ยังเป็นอย่างนั้นนะว่าแบบเฮ้ยทำไมวันนี้มึงมาเร็ววะทั้งที่มาตรงเวลาแต่ผมมาสายเอง
เออ ครับ ครับ
เป็นอย่างนั้นก่อนแต่ว่าแต่ว่าผมจะยังไม่ทักมันผมจะสวัสดีผู้ใหญ่ก่อนแล้วก็เดินเข้าไปเฮ้ยเพื่อนอย่าง
อ่า อืม
มันไม่รู้อ่ะมีความสุขมากเลยอ่ะมีความสุขมากเลยที่ที่ที่เวลาจะทำงานแล้วจะได้เจออย่างน้อยอ่ะรู้สึกไม่เหงาแล้วสิ่งที่ได้รับกลับมาอีกอย่างนึงคือวันบางวันที่เป็นงานเดี่ยวผมกลับรู้สึกเคว้งคว้างนิดนึงผมกลับรู้สึกแบบ
ครับ เออ
เฮ้ยคนเดียววะ แล้วก็คิดถึงเพื่อนอันนี้อันนี้จริงๆคือแบบ
ครับ เหมือนเหมือนขาดขาดส่วนสำคัญ
ใช่เพราะเพราะเพราะว่าทุกวันนี้งานที่ทำอยู่มี nanon อยู่ข้างๆตลอดอยู่แล้วอ่ะมันมันเลยแบบ
อืม
ไม่รู้ดิดีใจว่ะ
เออนะอ่านในมุมของ nanon เองล่ะ
เหมือนกันเลยคือเวลาเวลาผมมาก่อนเวเวลาเรามาเราก็จะรู้เอ๊ะ
ไอ้สารภาพตามตรงเดี๋ยวนี้มึงมาก่อนบ่อยมาก
เออ
อ่ะใช่มา
ครับ
ไม่คือคือไอ้เรื่องมาก่อนมาหลังเนี่ยบางทีเราก็เป็นบางทีเรารู้ตัวว่าโอเคเราเริ่มสายแล้วเราก็จะรู้ว่าเอ๊ะมันมาถึงก่อนหรือยังวะ
อ่า
แล้วเวลาเวลาเราถึงก่อนเราก็เฮ้ยมึงมามึงมาก่อนกูอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกรู้สึกแบบ เออรู้สึกมันจะเป็นมวลความสนุกอะแล้วเวลามันเจอกันมันมันคุยแบบอยู่ดีเราก็ไปคุยเรื่องนู้นคุยเรื่องนี้คุยเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเวลาแบบ
ครับ
คือก่อนหน้านี้มันอาจจะแบบงานเดี่ยวบ้างปะปลายอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่าเออเวลาเราไปคนเดียวมันก็จะมันก็จะนิ่งๆอ่ะมันก็จะนิ่งๆแล้วแบบมันก็ไม่มีใครคุยด้วยอ่ะหรือแบบมันไม่ได้มี
อืม
คุยทั่วไปเรื่อยเปื่อย
คน เออใช่แต่มันก็จะไม่ได้มีคนเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยเลยรู้สึกว่า
ครับ
เออทำงานด้วยกันมันก็สนุกดีอ่ะมันก็เรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนอ่ะอย่างน้อยเวลาเราไปในที่ที่เราไม่รู้จักใครอย่างน้อยเรามีคนรู้จักแน่ๆแล้วคนหนึ่งอ่ะ
เนอะมันเหมือนมี partner ในการทำงานใช่ไหมครับทีนี้ผม
ใช่ ใช่